สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะสัปดาห์นี้ก็พามาดูอาชีพการทำข้าวหมกไก่แล้วก็ซุปหางวัวนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มาถึงเรื่องของซุปหางวัวแล้ว การทำก็ต้องมีเคล็ดลับเหมือนกันนะคะ อย่างซุปหางวัวเนี่ยจะต้องมีการใส่เปลือกไม้เนี่ยค่ะที่จะทำให้รสชาติอร่อย และวิธีรับประทานนะคะ จะรับประทานแบบซุปเฉยๆก็ได้ หรือว่าจะรับประทานแบบแซ่บโดยปรุงแบบต้มยำก็ได้นะคะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
การทำซุปหางวัวนั้นมีส่วนผสมคล้ายกับข้าวหมกไก่ คือจะต้องมีหางวัวเป็นหลักนะคะ นอกจากนั้นก็ยังประกอบไปด้วยหอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ เครื่องเทศ เปลือกไม้ ขิง พริกไทย ผักชี เกลือ มะนาวนะคะ เราทำโดยการเริ่มต้นด้วยเอาพริกไทย เปลือกไม้และเครื่องเทศนี่นะคะ ใส่น้ำตั้งไฟเอาไว้สักพักหนึ่งก่อน เสร็จแล้วจึงค่อยๆใส่อย่างอื่นตามลงไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ ผักชีนะคะ เกลือขิงอะไรอย่างนี้ก็ใส่ตามกันลงไป
เนื้อนี่มันจะมีคาวใช่ไหมฮะแล้วก็มันก็ใส่พวกเครื่องเทศเปลือกไม้อะไรพวกนี้มันก็จะได้ดับกลิ่นคาวไป ก็จะต้องมีรสจัดนะฮะซุปหางวัวที่จะอร่อยก็ต้องรสจัดคือจะต้องมี เปรี้ยวเค็มเผ็ดแล้วก็หอมฮะ
นั่นก็คืออาชีพของการทำข้าวหมกไก่และซุปหางวัวนะคะ และถ้าหากว่าคุณผู้ชมเกิดสนใจแล้วเราก็ลองทำได้ แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องคำนึงนั่นก็คือการเลือกสถานที่ที่ขายค่ะ ควรเลือกในบริเวณที่เป็นแหล่งชุมชนนะคะ อีกประการหนึ่งก็คือการทำซุปหางวัวนั้นนะคะ ไม่ควรที่จะใส่สารที่เรียกว่าผงเปื่อยลงไปด้วย เพราะอาจจะเกิดโทษแก่ผู้รับประทานได้ และที่จะขาดจะไม่ได้นะคะ ก็คือหากอาหารเหลือนี่ไม่ควรที่จะนำมาขายอีกในวันต่อไป เพราะจะทำให้คุณภาพของอาหารเนี่ยด้อยลงไป และอาจทำให้ไม่ได้รับความเชื่อถือจากลูกค้าอีกเลยก็ได้ค่ะ
ผู้ชมคะอาชีพทุกอาชีพนะคะต่างก็ต้องมีจุดเด่นเป็นของตนเอง อย่างเช่นการขายข้าวหมกไก่และซุปหางวัวก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าคุณรู้พื้นฐานในการทำแต่ว่าคุณมีความสนใจอยากจะคิดดัดแปลงสูตรนะคะ ให้ดูน่ารับประทานยิ่งขึ้น แต่ว่ายังคงความอร่อยเหมือนเดิมเนี่ยก็สามารถที่จะทำกำไรให้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว และข้อที่ต้องคำนึงอีกหลาย ๆ อย่างก็คือในเรื่องของทำเลเนี่ยนะคะก็สำคัญมาก และสำหรับร้านเนี้ยนะคะเขาก็ยังขายอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นเนื้อสเต๊ะไก่ทอดนะคะ ก็สามารถจะทำให้ธุรกิจนี้อยู่ได้ค่ะ ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมขอมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ วันนี้ลาแค่นี้สวัสดีค่ะ